สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ใจกลางอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างดีทรอยต์เลยนะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสนใจมากๆ นั่นก็คือ AI เนี่ยมันกำลังเข้ามาเปลี่ยนโลกของการผลิตไปได้ยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนเราจะไม่คุยกันแค่เรื่องพาดหัวข่าวทั่วๆไปนะครับ แต่เราจะเจาะลึกลงไปดูเลยว่า เฮ้ย ในโรงงานจริงๆ เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ พอเราพูดถึง AI ในโรงงานปุ๊บ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือหุ่นยนต์ฮิวแมนอยแบบในหนังไซไฟใช่ไหมครับ ที่จะมาครองโลกอะไรทำนองนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับ AI ที่ใช้กันอยู่จริง ๆ ทุกวันนี้มันเหมือนกับเป็นชุดเครื่องมือสุดเจ๋งมากกว่า เป็นกล่องเครื่องมือที่เอาไว้แก้ปัญหาเฉพาะอย่างทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยสร้างอะไรใหม่ ๆ ในการผลิตได้ครับ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพเดียวกันเนอะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือหลักๆ ที่อยู่ในกล่องเครื่องมือ AI ที่ว่านี้กันสักหน่อยดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะครับก็คือ Machine Learning หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ็ม แอล หลักการของมันเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ คือแทนที่เราจะมานั่งเขียนกฎเป็นพันๆบรรทัด ให้คอมพิวเตอร์ว่าถ้าเจอแบบนี้นะ ต้องทำแบบนั้น เราเปลี่ยนใหม่เลย เราแค่โชว์ตัวอย่างให้มันดูเยอะๆ แล้วก็ปล่อยให้มันคิด แล้วก็เรียนรู้กฎเกณฑ์ต่างๆ ด้วยตัวของมันเองเลย ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันเหมือนกับเราจ้างเด็กฝึกงานมาคนหนึ่งเลยครับ เราไม่ต้องมานั่งอธิบายทุกอย่างเป๊ะๆ แค่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างสัก สองถึงสาม ครั้ง ที่เหลือเดี๋ยวคอมพิวเตอร์มันก็เรียนรู้แล้วก็ทำตามได้เอง นี่แหละครับ คือหัวใจของ Machine Learning เลย
โอเค ตัวต่อมาก็คือ Deep Learning ครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็คือส่วนหนึ่งของ เอ็ม แอล นั่นแหละ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ถ้า เอ็ม แอล คือสมอง Deep Learning ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นตากับหูให้กับเครื่องจักรเลย มันคือสิ่งที่ทำให้เครื่องมันรับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวได้ อย่างเช่น ใช้กล้องส่องหารอยขีดข่วนบนชิ้นงาน หรือว่าใช้ไมค์คอยฟังเสียงแปลกๆ ของเครื่องจักรเพื่อบอกเราก่อนที่มันจะพังครับ
เครื่องมือตัวถัดไป อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือ Large Language Models หรือ แอล แอล เอ็ม ครับ นึกถึงพวก ChatGPT อะไรแบบนั้นเลย ลองคิดภาพตามนะครับว่า แอล แอล เอ็ม เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นแผนกต้อนรับหรือเป็นล่ามชั้นดีเลยก็ได้ มันจะคอยแปลภาษาคนของเราเนี่ยที่บางทีมันก็กำกวมใช่ไหมครับ ให้กลายเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่เป๊ะๆชัดเจนทำให้เราสั่งงานหรือคุยกับเครื่องจักรได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
และสุดท้ายครับ เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างใหม่เลย เรียกว่า Physical AI นี่คือจุดที่สมองดิจิทัลที่เราพูดถึงกันมาทั้งหมดเนี่ยได้มาเจอกับร่างกายที่จับต้องได้จริง ๆ มันคือความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับ ระหว่างหุ่นยนต์ที่แค่ขยับไปตามจุดที่โปรแกรมไว้ กับหุ่นยนต์ที่มันรู้สึกได้จริง ๆ อย่างเช่น รู้สึกถึงแรงต้านทานแล้วก็ปรับแรงจับของตัวเองได้ บอกเลยว่านี่คือการอัปเกรดครั้งใหญ่มากๆครับ
เอาละครับ พอเรารู้จักเครื่องมือแต่ละชิ้นกันคร่าวๆแล้วเนาะทีนี้เรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไงในโลกจริง โดยจะเริ่มจากสเกลที่เล็กที่สุดก่อนเลย ก็คือการสร้างชิ้นส่วนแค่ชิ้นเดียวให้มัน perfect ที่สุด มาดูกันครับว่า AI มันเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้าง เส้นทางของชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มจากไอเดียง่ายๆของคนเรานี่แหละครับ อาจจะแค่ภาพสเกจบนกระดาษ จากนั้น Generative AI ก็จะเข้ามาช่วยแปลงภาพร่างนั้นให้กลายเป็นแบบทางวิศวกรรมที่เอาไปผลิตได้จริง ๆ และพอผลิตเสร็จปุ๊บ AI Vision ก็จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบคุณภาพ คอยสอดส่องหาตำหนิเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่บางทีสายตาคนเราอาจจะมองข้ามไปได้ครับ แล้วดูตัวอย่างนี้นะครับ มันเจ๋งมาก ๆ เลย จากบริษัท Landing AI เขาโชว์ให้เห็นเลยว่าการใช้ AI ตรวจคุณภาพเนี่ยมันง่ายขนาดไหน คือแทนที่จะต้องมานั่งเขียนโค้ดอะไรวุ่นวายนะครับ เราแค่ลากกรอบรอบๆ รอยขีดข่วนในรูปแค่ ห้าถึงสิบ รูปเอง แล้ว AI มันก็จะเรียนรู้ได้เองเลยว่า อ๋อ หน้าตาของรอยขีดข่วนมันเป็นแบบนี้นี่เอง คือมันเรียนรู้เหมือนคนเลยครับ ง่ายขนาดนั้นเลย แล้วมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในระดับชิ้นส่วนเนี่ย AI ยังถูกเอาไปใช้อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง. ใช้หูของมันคอยฟังเสียงเครื่องจักรเพื่อบอกล่วงหน้าว่า เอ๊ะ ใกล้จะต้องซ่อมแล้วนะ หรือ สอง. ใช้สร้างภาพตำหนิปลอมๆขึ้นมา เพื่อให้ AI ตรวจสอบของเราเนี่ยฉลาดขึ้นเร็วๆ หรือแม้กระทั่ง สาม. ให้ AI ช่วยออกแบบเครื่องมือที่โคตรซับซ้อนอย่างแม่พิมพ์ฉีดพลาสติก ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ บอกเลยว่ามันช่วยลดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายไปได้แบบมหาศาลเลยครับ
โอเค จากระดับชิ้นส่วนเล็ก ๆ นะครับ ทีนี้เราลองซูมเอาออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้น มาดูภาพรวมของทั้งโรงงานกันบ้าง ซึ่งตรงนี้นี่แหละครับ คือจุดที่ AI กำลังเข้ามาพลิกโฉมหุ่นยนต์แบบเดิม ๆ ที่เราเคยเห็นกันไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ความแตกต่างมันชัดเจนมากเลยนะครับ หุ่นยนต์แบบเก่าเนี่ยมันก็เป็นแค่เครื่องมือทำตามคำสั่งที่โปรแกรมไว้เป๊ะๆซ้ำไปซ้ำมา แต่เจ้าหุ่นยนต์ Physical AI เนี่ยมันปรับตัวได้ มันรู้สึกได้ถึงสิ่งรอบข้างทำงานใกล้ๆกับคนก็ปลอดภัย เพราะงั้นมันเลยไม่ใช่แค่เครื่องมือแล้วล่ะครับ แต่มันกลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมของเราคนหนึ่งเลย
พอเรามีหุ่นยนต์ฉลาดฉลาดแบบนี้แล้วเนี่ย มันเลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า โรงงานที่ยืดหยุ่นขึ้นมาได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าพลิกวงการเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการจะเปลี่ยนสายการผลิตทีหนึ่งเพื่อทำของใหม่ๆ โอ้โห มันคือค่าใช้จ่ายมหาศาล แถมยังต้องหยุดโรงงานอีก แต่ตอนนี้ลองดูตัวอย่างของ Machina Lab สิครับ เขาสามารถผลิตชิ้นส่วนโลหะแบบ custom ทีละชิ้นได้เลย หรืออย่างโรงงานฮุนไดที่สิงคโปร์ก็ใช้ AI ช่วยจัดการจนประกอบรถยนต์คนละรุ่นในสายการผลิตเดียวกันได้ นี่คือความยืดหยุ่นที่สมัยก่อนเนี่ยแทบจะฝันถึงไม่ได้เลยครับ
เอาละครับ เราซูมเอากันอีกรอบหนึ่งไปสู่ภาพที่ใหญ่ที่สุดกันเลย นั่นก็คือระดับของ supply chain ทั้งหมด เพราะเอาเข้าจริง ๆ แล้วความท้าทายที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องการผลิตด้วยซ้ำแต่มันคือการเชื่อมต่อทุกอย่างให้เข้ากันต่างหาก
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ในเมื่อเรามีเครื่องมือเจ๋งๆ ในการผลิตของเต็มไปหมดแล้วเนี่ย แล้วอะไรล่ะคือคอขวดที่ใหญ่ที่สุด ที่มันคอยขัดขวางเราอยู่ ไม่ให้เราไปได้เร็วกว่านี้ และคำตอบก็คือการประสานงานครับ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดมันไม่ใช่การสร้างของ แต่มันคือการจัดการวิธีการสร้างต่างหาก ลองนึกดูสิครับ การหาโรงงานที่ใช่ที่เหมาะกับแบบของเรา การสื่อสารความต้องการที่มันซับซ้อนมากๆ จุดนี้แหละครับ คือจุดที่ทำให้ทุกอย่างมันช้าลง และก็เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายที่สุด และเพื่อจะมาแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย มันก็เลยมีแพลตฟอร์มอย่าง Bloom เกิดขึ้นมาครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันไม่ใช่แค่แชทบอทธรรมดา แต่มันคือพื้นที่ทำงานอัจฉริยะ ที่เราแค่โยนไฟล์แบบโยนเอกสารโปรเจกต์เข้าไป แล้ว AI ก็จะช่วยเช็คให้หมดเลยว่าทุกอย่างพร้อมไหมต้องแก้ไขอะไรไหม และที่พีคที่สุดก็คือ มันจะไปหาโรงงานที่เหมาะกับงานของเราที่สุด ให้แบบอัตโนมัติเลย มันทำหน้าที่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ให้กับทั้งอุตสาหกรรมเลยครับ เห็นไหมครับว่าพอเครื่องมือ AI ทั้งหมดนี้แม้ว่าจะตั้งแต่ระดับเล็กจิ๋วอย่างชิ้นส่วน ขยับมาที่โรงงาน แล้วก็ไปจนถึงภาพใหญ่สุดอย่าง supply chain พอทั้งหมดนี้มันทำงานประสานกัน มันกำลังจะพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ในวิธีการที่เราสร้างสิ่งของทุกอย่างบนโลกนี้เลยครับ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยการจะสร้างฮาร์ดแวร์หรือผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง มันต้องใช้เงินทุนมหาศาลมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ด้วยเครื่องมือ AI พวกนี้กำแพงนั้นมันกำลังจะหายไปแล้วครับ คือเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเป็นล้านล้านอีกต่อไป ขอแค่มีไอเดียดีๆ ก็พอ ทุกคนก็สามารถเป็นผู้สร้างได้ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ในยุคที่เครื่องมือมันพร้อมขนาดนี้แล้ว อุปสรรคต่างๆ ก็ถูกทำลายลงไปหมดแล้ว บางทีขีดจำกัดเพียงอย่างเดียวที่เหลืออยู่ อาจจะเป็นแค่จินตนาการของเราเองก็ได้คำถามก็คือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นต่อไปที่จะเปลี่ยนโลกมันจะเป็นอะไร